สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวเรียลใน IG กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดกันไปได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกบริการใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันตรงนี้ก่อนได้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมสมัครกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว ก็สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดกันไปได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์หลักตัวนี้นะคะ ก็มาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ บริการตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น IG นะคะ เพิ่มวิววิดีโอเรียวนะคะ ก็เลือกกันไปเลยนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็คัดลอกกันมาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ วิวตอนนี้อยู่ที่1นะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ กดคัดลอกกันมาได้เลยค่ะ ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะนำมาวางได้เลยนะคะ ปริมาณขั้นต่ำอยู่100นะคะ กดเป็น 1,000 เลยค่ะ ในราคา 2 บาทเองนะคะ ตรงนี้ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดู การเติมเงินกันค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code โอนเงินแนบสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือนำเลขออเดอร์ตรงนี้ขอความช่วยเหลือกับแอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็ทั้งหมดทุกๆบริการเลยก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ แนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปให้เพื่อนๆกันได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะก็ นำเลขออเดอร์มาวางตรงนี้กันได้เลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะคำร้องขอของคุณก็เลือกกันได้เช่นกันส่งตัวกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่หน้ายอดวิวตรงนี้นะคะขึ้นหรือยังลองย้อนกลับไปดูนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็ค่อยๆขึ้นกันแล้วนะคะ ก็รีกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็ค่อยๆขึ้นกันไปแล้วนะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องนะคะลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะคะที่บอกไปข้างต้นก็แค่คัดลอกลิงก์โพสที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันง่ายๆแล้วนะคะ บริการก็ราคาถูกมากๆเลยด้วยหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ